วันนี้ดิฉันอยากแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับกลิ่นของความชราที่หลายท่านอาจไม่เคยได้ยินจากใครมาก่อน กลิ่นของความชราเป็นเรื่องจริงที่มีผลกระทบทางอารมณ์อย่างลึกซึ้ง เมื่อหลานสาวพูดกับคุณยายว่า คุณยายทำไมคุณถึงมีกลิ่นแปลกๆ คำพูดเพียงประโยคเดียวนี้ สามารถทำลายความรู้สึกของผู้สูงอายุได้มาก เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่อายุเกิน หกสิบ ปี ไม่สังเกตเห็นกลิ่นตัวเองแม้ว่า จะใช้ชีวิตอย่างสะอาด แต่คนรอบข้างกลับรับรู้กลิ่นเฉพาะตัวนี้ได้ชัดเจน น่าเศร้าที่ครอบครัวส่วนใหญ่ไม่กล้าพูดถึงเรื่องนี้ ทำให้ผู้สูงอายุไม่เคยรู้ตัว ทำไมเราถึงมีกลิ่น สาเหตุทางวิทยาศาสตร์ เมื่ออายุมากขึ้นร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติในสามด้านหลักที่ทำให้เกิดกลิ่นเฉพาะตัว หนึ่ง เหงื่อเปลี่ยนแปลง หลังอายุ หกสิบ ปีร่างกายผลิตเหงื่อน้อยลงกว่าครึ่งเมื่อเทียบกับวัยหนุ่มสาว หลายคนอาจคิดว่าเหงื่อน้อยน่าจะดีแต่ความจริงคือตรงกันข้าม เหงื่อเป็นสารทำความสะอาดตามธรรมชาติที่ช่วยขับสารพิษ และสิ่งสกปรกออกจากร่างกาย เมื่อเหงื่อน้อยลงสารพิษเหล่านั้นยังคงอยู่บนผิวหนังเลี้ยงแบคทีเรียให้เพิ่มจำนวนและส่งกลิ่นเหม็น สอง ซีบัมเปลี่ยนแปลง ซีบัมคือสารไขมันที่ผลิตจากต่อมไขมันในผิวหนังของเรา เมื่ออายุมากขึ้นองค์ประกอบทางเคมีของซีบัมเปลี่ยนไป ในวัยชราซีบัมมีสารประกอบที่เรียกว่าโนนินันมากขึ้น โนนินันเป็นตัวการสำคัญที่อยู่เบื้องหลังกลิ่นของคนแก่ ปริมาณโนนินันจะเริ่มสูงขึ้นตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปี และสูงสุดที่อายุ เจ็ดสิบ ปี สาม สภาพแวดล้อมในปากเปลี่ยนแปลง หลังอายุ หกสิบ ปีน้ำลายจะลดลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำลายมีหน้าที่กำจัดแบคทีเรียในปาก และปรับสมดุลความเป็นกรด น้ำลายที่น้อยลงทำให้ปากแห้งแบคทีเรียเติบโตอย่างรวดเร็ว ผลที่ตามมาคือกลิ่นปากที่ไม่พึงประสงค์ วิธีแก้ไขที่ได้ผลจริง ดิฉันได้ค้นพบวิธีแก้ไขง่ายๆ ที่ช่วยลดกลิ่นของความชราได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีเหล่านี้ได้ผลกับคนไข้ของดิฉันมากกว่าพันคน มาเริ่มด้วยกฎพื้นฐาน สาม ข้อที่ช่วยได้มาก หนึ่ง ดื่มน้ำอุ่นให้เพียงพอ น้ำเป็นเครื่องกวาดล้างร่างกายของคุณ น้ำช่วยชะล้างสารพิษและสิ่งสกปรกออกทางปัสสาวะ พยายามดื่มน้ำอย่างน้อย หก แก้วต่อวัน ดังนี้ หนึ่ง แก้วเมื่อตื่นนอน หนึ่ง แก้วก่อนอาหารกลางวัน หนึ่ง แก้วหลังอาหารกลางวัน หนึ่ง แก้วตอนบ่าย หนึ่ง แก้วก่อนอาหารเย็น หนึ่ง แก้วก่อนนอน กาแฟหรือชาไม่นับเป็นน้ำนะคะ เพราะเครื่องดื่มเหล่านี้ ทำให้ร่างกายขาดน้ำมากขึ้น เมื่อคุณดื่มหนึ่งแก้วกาแฟควรเพิ่มน้ำอีกหนึ่งแก้วเพื่อชดเชย สอง เดินเบาๆกลางแสงแดดอ่อน การเดินเพียง ยี่สิบ นาทีในแสงแดดอ่อนก็เพียงพอแล้ว แสงแดดช่วยฆ่าแบคทีเรียที่ไม่ดีบนผิวหนัง การเดินเบาๆช่วยกระตุ้นการขับสารพิษออกมาทางเหงื่อในปริมาณที่พอเหมาะ พยายามออกไปเดินก่อน สิบ นาฬิกา หรือหลัง สิบหกนาฬิกาเมื่อแสงแดดไม่แรงเกินไป ไม่จำเป็นต้องเดินเร็ว หรือออกกำลังกายหนักแค่เดินสบายๆก็เพียงพอ สาม อาบน้ำทุกวันด้วยน้ำอุ่น อาบน้ำเป็นสิ่งสำคัญในการกำจัดสิ่งสกปรก และแบคทีเรียบนผิวหนัง อย่าใช้น้ำร้อนจัดเพราะจะทำลายชั้นป้องกันของผิวหนังทำให้กลิ่นแย่ลง น้ำอุ่นประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสเหมาะสมที่สุด สัปดาห์ละครั้งลองแช่ตัวในอ่างน้ำอุ่น สามสิบแปด องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบ นาที การแช่ตัวช่วยให้รูขุมขนเปิด และขับสิ่งสกปรกที่อยู่ลึกออกมา คนไข้ส่วนใหญ่ของดิฉันรายงานว่าหลังการแช่ตัวผิวของพวกเขานุ่มขึ้น และกลิ่นลดลงอย่างมาก จุดสำคัญที่ต้องทำความสะอาดเป็นพิเศษ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลิ่นมาจาก สาม จุดสำคัญที่มักถูกละเลย หนึ่ง รอยพับของผิวหนัง รอยพับเป็นแหล่งกักเก็บเหงื่อและเพาะแบคทีเรียได้แก่ คอ รักแร้ ใต้อก สะดือ ขาหนีบ หลังเข่า ข้อศอก ท้ายทอย หลังหู จุดเหล่านี้มักถูกมองข้ามเมื่ออาบน้ำแต่กลับเป็นต้นตอของกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ ใช้ผ้านุ่มหรือฟองน้ำถูเบาๆบริเวณเหล่านี้ ไม่ต้องถูแรงเพราะจะทำร้ายผิวหนัง สอง จุดที่มีขน ขนกักเหงื่อและซีบัมเป็นแหล่งสะสมของกลิ่นได้แก่ รักแร้ หน้าอก หนังศีรษะ หนังศีรษะมักถูกละเลยควรนวดหนังศีรษะให้ดีเมื่อสระผม สำหรับผู้ชายขนหน้าอกหรือท้องก็ต้องให้ความสนใจด้วย สาม จุดที่มีเหงื่อมาก บริเวณที่มีต่อมเหงื่อจำนวนมากมีแนวโน้มจะมีกลิ่นได้แก่ เท้า ระหว่างนิ้วเท้า ฝ่ามือ หลัง โดยเฉพาะเท้าที่ถูกขังอยู่ในรองเท้าทั้งวันเป็นแหล่งสะสมแบคทีเรีย กลิ่นจากเท้าสามารถลอยขึ้นมาและซึมเข้าเสื้อผ้าได้ ล้างเท้าให้สะอาดขัดระหว่างนิ้วเท้า และเช็ดให้แห้งสนิทก่อนใส่ถุงเท้า อาหารและการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต อาหารส่งผลต่อกลิ่นตัวอย่างมากดิฉันขอแนะนำดังนี้ หนึ่ง เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ สารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความชราและต่อสู้กับกระบวนการออกซิเดชัน กระบวนการออกซิเดชันนี้เป็นสาเหตุสำคัญของกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ อาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงได้แก่ มะเขือเทศ แอปเปิล สตรอเบอรี่ ข้าวกล้อง ผักผลไม้สีแดงหรือม่วง กระเทียมแม้จะมีกลิ่นแรงในตอนแรก แต่ช่วยลดกลิ่นตัวในระยะยาว สอง เพิ่มผลไม้และผักที่มีน้ำมาก ผักและผลไม้ที่มีน้ำมากช่วยชะล้างสิ่งสกปรกออกจากร่างกายตามธรรมชาติได้แก่ แตงโม แตงกวา สาลี มะเขือเทศ หากการกินผักผลไม้เป็นเรื่องยากลองปั่นเป็นสมูทตี้วันละแก้ว สาม รักษาความสะอาดในปาก แปรงฟันวันละสามครั้งเป็นพื้นฐานแต่ยังไม่เพียงพอ ที่สำคัญคือต้องขูดลิ้นด้วยเพราะลิ้นเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียมากมาย ซื้อที่ขูดลิ้นจากร้านขายยาราคาไม่แพงและใช้ขูดทุกวัน เคี้ยวหมากฝรั่งไม่มีน้ำตาลเพื่อเพิ่มน้ำลายและลดกลิ่น ชนิดที่มีไซลิทอลยังช่วยป้องกันฟันผุด้วย สี่ ลดกาแฟและแอลกอฮอล์ กาแฟชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทำให้ร่างกายขาดน้ำ แอลกอฮอล์สลายตัวในตับเป็นอะเซทัลดีไฮด์ ซึ่งออกมาทางเหงื่อพร้อมกลิ่นเฉพาะตัว ถ้าชอบกาแฟลดลงเหลือหนึ่งหรือสองถ้วยต่อวัน และดื่มน้ำเพิ่มเพื่อชดเชย ห้า เพิ่มใยอาหาร อาการท้องผูกเพิ่มกลิ่นตัวเพราะของเสียที่ติดค้างจะดูดซับสารพิษกลับเข้าสู่กระแสเลือด ข้าวกล้องธัญพืชเต็มเมล็ดผักผลไม้มีใยอาหารสูงช่วยรักษาลำไส้ให้แข็งแรง ลองรับประทานข้าวกล้องหรือข้าวโอ๊ตตอนเช้าเพื่อกระตุ้นลำไส้ การดูแลเสื้อผ้าและสิ่งของ เสื้อผ้าและสิ่งของรอบตัวก็มีส่วนสำคัญในการสร้างกลิ่น หนึ่ง เปลี่ยนเสื้อผ้าและชุดชั้นในทุกวัน ใส่เสื้อผ้าครั้งเดียวแล้วซักอย่าใส่ซ้ำ เหงื่อและซีบัมที่ซึมเข้าเสื้อผ้าเป็นอาหารของแบคทีเรียทำให้เกิดกลิ่น ชุดชั้นในควรเป็นผ้าฝ้ายเพราะดูดซับเหงื่อและระบายอากาศได้ดี หลังซักควรตากแดดเพราะแสงแดดเป็นสารฆ่าแบคทีเรียตามธรรมชาติ สอง ซักเครื่องนอนสัปดาห์ละครั้ง เราใช้เวลานอนประมาณ แปด ชั่วโมงต่อวันเหงื่อและขี้ไคลสะสมบนที่นอน ซักผ้าปูที่นอนและปลอกหมอนทุกสัปดาห์และตากแดดถ้าทำได้ หมอนและผ้าห่มเก่าควรเปลี่ยนทุก หนึ่งถึงสอง ปี เพราะมีแบคทีเรียและไรฝุ่นสะสม สาม ดูแลรองเท้าและถุงเท้า กลิ่นเท้าซึมเข้าไปในรองเท้า และถุงเท้าส่งผลต่อกลิ่นโดยรวม เปลี่ยนถุงเท้าทุกวันและควรเป็นถุงเท้าผ้าฝ้าย ไม่ควรใส่รองเท้าคู่เดิมทุกวันสลับ สองถึงสาม คู่ เพื่อให้รองเท้าแห้งสนิท โรยผงฟูในรองเท้าเพื่อดูดซับกลิ่น สี่ ระบายอากาศในห้องเป็นประจำ เปิดหน้าต่างวันละสองครั้งเช้าและเย็นครั้งละสิบนาที อากาศบริสุทธิ์ช่วยกำจัดกลิ่น ห้องน้ำและห้องครัวมีกลิ่นมากกว่าห้องอื่นควรระบายอากาศเพิ่มเติม วางถ้วยผงฟูในห้องน้ำเพื่อช่วยดูดกลิ่น สรุป กลิ่นของความชรา เป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของร่างกายทั้งจาก เหงื่อที่น้อยลง ซีบัมที่เปลี่ยนแปลง น้ำลายที่ลดลง แต่เราสามารถจัดการได้ด้วยวิธีง่ายๆในชีวิตประจำวัน ดื่มน้ำให้เพียงพอ ออกไปเดินในแสงแดดอ่อน อาบน้ำอุ่นทุกวันโดยเน้นทำความสะอาดจุดสำคัญ ปรับเปลี่ยนอาหารให้เหมาะสม ดูแลความสะอาดของเสื้อผ้าและสิ่งของรอบตัว การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดกลิ่น แต่ยังเสริมสร้างสุขภาพความมั่นใจ และความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง อย่าปล่อยให้กลิ่นเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้ และคุณจะเห็นความแตกต่างภายในไม่กี่สัปดาห์ ดิฉันหวังว่าคำแนะนำเหล่านี้ จะช่วยให้ทุกท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ